สะพานนี้เนาะเฮาก็สร้างเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อมาชมบรรยากาศความ
ครับ โอ้สะออน
สนุกสนานแล้วก็
พี่น้องงามแห้ง
จากการเมื่อยจากการเฮ็ดงานจากการทำงานต่างๆนะครับ
เรียกว่าเป็น safe zone
ใช่เป็น safe zone นะครับเพราะว่าสิได้มาพักผ่อน
safe zone เอาปอดเฮามาสูดสู
ส่วนเอาโอโซนบรรยากาศ
ญญากาศสูดอากาศครับสุดยอดอีหลี
ครับผมแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ปล่อยเรื่องความทุกข์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ให้มันทิ้งไปอยู่ข้างหลังข้ามสะพานไปนะครับ เพื่อที่
ข้ามสะพานไป
แม่นครับเป็น เพื่อที่สิมีแรงผลักดันเจ้าของในการใช้ชีวิต สวัสดีครับ
ครับผมสันติ official นะครับมาเจอกับพี่จุ๋มนะครับเจ้าของโคกหนองนา
ครับผม ครับพอกันอีกแล้ว
หลวงตา
หลวงพ่อแดงครับผม
เด็ หลวงพ่อแดงนะครับ
ครับ
หรือเจ้าของฟาร์มตั๊กแตน
ครับ
ที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ครับผม
นะครับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องนะครับเพราะว่าผมมีโอกาสได้มาเดิน เยี่ยมชมโคกหนองนาพื้นที่8ไร่ของเพิ่น
ครับ
ผมเห็นสิ่งหนึ่งผมสะดุดตามากมากพี่น้องสะดุดตาหลายแต่ว่าตอนนั้นผมบ่ทันได้ถามเพิ่น
ครับ
บ่ทันได้ถามเพราะว่ามีเวลาน้อย
ครับ
นะครับที่นี่เป็นอีหยังพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยไปจอบเบิ่งพร้อมกันว่าสิ่งที่ผมอยากจะรู้สิ่งที่ผมสะดุดตาและสิ่งที่ผมจะถามคือหยังพี่น้องปะพาผมไปชมเลยครับ
ได้เลยครับ
ครับ
อันนี้ระหว่างที่เดินทางไปเนาะกะเบิ่งบรรยากาศการทำ แปลง เกษตรนะครับเป็นการทำเกษตรผสมผสานนะครับปลูกกล้วยปลูกพริกปลูกผักสุยางสุแนวครับ
ผสมประสานเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนอีหลีพี่น้อง
อยากกินอีหยังก็ปลูกไว้ นะครับลดรายจ่ายเจ้าของครับ
ครับ ครับ
หลักๆที่พี่น้องที่เห็นอยู่นี่มีแต่ความเขียวขจีนะครับ
ต้องบอกว่า
เพราะว่าเฮาสิเน้นปลูกต้นกล้วยก่อนไม้ต้นกล้วยนี่มันสิให้ความเขียวขจีแล้วก็เป็นร่มเงา
มันปลูกง่ายพร้อมเนาะ
ปลูกง่ายครับปลูกง่าย
ครับ ทุกมุมต่างๆนี่ก็ต้องบอกว่าเฮามีเขาเอิ่นว่าเฮามีมุมการให้ความรู้เนาะครับว่าพื้นที่นี้เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
ครับผม ครับเป็นป้ายให้องค์ความรู้
ถือว่าเป็นในเรื่องของ เป็นในเรื่องของวิชาการไปนำนะครับเฮาบอกในเรื่องของรายละเอียดต่างๆพร้อม
ครับ ครับ
นะครับ โอ้ยคลองนี่ เป็นคลองไส้เดือนบ่ครับเพิ่น
ครับ <laughs> ข้องใส่ไก่ครับผมข้องใส่ไก่
อ๋อคลองไส้ไก่ติโอ้ย
ข้องใส่ไก่ข้องใส่ไก่
พี่น้องขออภัยหลายๆครับพี่น้องขออภัยหลายๆคลองไส้ไก่เนาะ
ครับ
ครับบ่ได้เล่นมุกเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้บอกผิด
อันนี้ เป็นบ่อเลี้ยง กุ้งแม่น้ำเด้ครับนี่เพื่อพี่น้องอยากสิมาอัน
บ่อันนี้มีกุ้งอีหลีบ่เนี่ย
มีครับ
ตัวใหญ่แล้วบ่
ตัวใหญ่แล้วนะครับตรงมันนั่งซับแขนแล้วครับ
ซ้ำใดครับซ้ำใด อีหลีตินี่
อีหลีครับต้องมานั่งตกเบ็ดเด้บ่อนี่บ่ได้ปล่อยปลาเด้ครับปล่อยกุ้งอย่างเดียวเลย
อีหลีบ่ครับนี่
นะครับ เพื่อพี่น้องอยากสิมากางเต็นท์นอนนะครับ
แต่ว่า คันมันมีโอกาสเด้อ
ครับ
แต่ว่าผมตกบ่เป็นดอกแต่ว่าผมสิมานั่งเบิ่งตกให้ผมเบิ่งได้บ่อยากลองกินเบิ่งโตซ้ำแขนอีหลีนี่บ่
ได้ ครับ แมนครับผมหลาย
หลายบ่
ผมปล่อยอยู่ประมาณ 4,000 ตัวครับ
ใช้เวลาเลี้ยงจักเดือน 4,000 ตัวโอ้ยสะอ่อนคักอีพ่ออีแม่กุ้งแม่น้ำน้ำจืดโตเท่าแขน
ครับ ครับผม ครับ
สุดยอดอีหลีครับมีอย่างหลายๆอย่างแต่ว่า ผมเว้าแล้วพี่น้องจังได๋ผมก็ต้องมา สินัดเพิ่นล่วงหน้าเด้อพี่น้องคันบ่นัดนี่หนึ่งบ่ได้พ้อพร้อมสองเพิ่นบ่ว่างสิบอกเพิ่นล่วงหน้าว่ามื้อนี้โอ้อยากกินกุ้งเด้อ ก็สิมาหาเพิ่นนั่นดีนั่นดีผมพอละเห็นบ่ครับ <laughs> ผมพอแล้ว ผมพอแล้ว ผมอธิษฐานหลายเทื่อคักแต่ว่าผมมีเวลาน้อยเหมือนนั้นผมก็เลยย่างผ่านชะแวบชะแวบผมก็กลับเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากรู้ว่าสะพานเขาเอิ้นว่าสะพานปลดหนี้บ่
สะพานปลดหนี้ครับ
สะพานปลดหนี้เป็นหยังคนมาโคกหนองนาเราเห็นตรงนี้ทำไมทุกคนต้องเดินข้ามต้องเดินข้ามให้ได้บ่มีผู้ใดว่าสิบ่ข้ามเพราะคนเลย ถูกไหมครับ
แม่นครับ
ที่ไปที่มาคือถ้าคนที่เดินมาถึงจุดนี้ ทุกคนต้องข้ามไปที่
สะพานปลดหนี้ครับ
สะพานปลดหนี้ไปเบิ่งจะหน่อยนะครับ
มาที่พาไปเบิ่ง
เกิดจากหยังครับสะพานปลดหนี้นี่เว้าฮอดที่ไปที่มาในการสร้างสะพานนี้นะครับใส่หยังสร้างใส่ไม้หรือใส่ปูนครับ
ใส่ไม้นะครับนะ
<laughs> ใส่ไม้เนาะ
ครับสะพานนี้เนาะเฮาก็สร้างเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อมาชมบรรยากาศความ
ครับ อู้สะออนสะออนพี่น้องงามแฮง
สนุกสนานแล้วก็ จากการเมื่อยจากการเฮ็ดงานจากการทำงานต่างๆนะครับ
เรียกว่าเป็น safe zone
ใช่เป็น safe zone นะครับเพราะว่าสิได้มาพักผ่อน
safe zone เอาปอดเฮามาสูดสู
สูดเอาโอโซนบรรยากาศครับผมแบบธรรมชาตินะครับ
ญญากาศสูดอากาศครับสุดยอดอีหลี
แล้วก็ปล่อยเรื่องความทุกข์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ให้มันทิ้งไปอยู่ข้างหลังข้ามสะพานไปนะครับ เพื่อที่
ข้ามสะพานไป
แม่นครับเป็นเพื่อที่สิมีแรงผลักดันเจ้าของในการใช้ชีวิต
ใส่ชีวิตหลักๆก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักธรรมคำสอนหรือเป็นข้อความที่เป็นเขาเอ่นว่าเป็นกุศโลบายบางอย่าง
นะครับ แม่นครับผม ครับ ครับเป็นสติเตือนใจ
สติเตือนใจหลายๆอย่างครับ
ครับ
จริงๆแล้วเฮาขามมาเนี่ยเฮาก็รู้สึกได้ว่าหนึ่งเฮาเห็น
เป็นแรงผลักดันให้เจ้าของกลับไปต้องหมดหนี้ไผมีหนี้หมดหนี้แท้ๆครับ
ครับ เบิดนี่ สุดยอดพี่น้องเฮายืนตามท่ามกลางธรรมชาตินะครับ
ครับ
คลองใส่ไก่พี่น้องคลองใส่ไก่แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็นสะพานไม้พี่น้องเอ้ยมีความสุขคักเราเย็นอีหลีครับ
คลองใส่ไก่ครับ ครับ
อยู่นี้เย็นอากาศดี
เป็นธรรมชาติครับ
สบายอกสบายกายแล้วก็สบายใจนะครับถ้าผมมีโอกาสถ้าผมพาแฟนมาผมก็จะจับมือเพิ่นนะครับสิ่งแรกผมสิพายางพานนี่แหละนะครับแต่ว่าปกติก็บ่มีหนี้ดอกแต่ว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่เนาะผมเชื่อว่าถ้าสิ่งที่เราคิดให้มันสุขหรือคิดให้เรามีคิดให้มันดีน่ะคิดบวกไปก่อนนะครับชีวิตเฮาสิก้าวข้ามปัญหาหลายๆอย่าง
ครับผม ครับ ครับ แมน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  คิดบวกไว้ ครับ
เสร็จปุ๊บครับพี่จุ๋มครับอยากให้แง่คิดพี่น้องที่เพิ่นท้อแท้ที่เพิ่นท้อแท้ที่เพิ่นมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตหรือบางคนที่มองหาหน้าที่การงานมองหายังเฮ็ดมืดรอบด้านเลยอยากให้พี่จุ๋มเนี่ยให้แรงบันดาลใจจักหน่อยนะครับ
ครับ ครับผมก็สิฝากแรงบันดาลใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะที่กำลังรับชมอยู่ครับที่ว่าการที่เฮาสิเฮ็ดหยังก็ตามเฮาต้องมองไปในสิ่งที่เฮามีความชอบนะครับถ้าว่าเฮาชอบสิ่งใดแล้วเฮาสิเฮ็ดมันออกมาดีนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องการทำการเกษตรนะครับหรือเรื่องของอาชีพที่ว่าไปทำงานรับจ้างถ้าเฮาโฟกัสในจุดที่เฮาชอบแล้วทุกอย่างมันสิออกมาดีเองครับเฮาอย่าไปโฟกัสในส่วนที่ว่าคนอื่นเฮ็ดได้แล้วเฮาสิไปแล่นตามเขานะครับถ้าว่าเฮาเฮ็ดได้บ่ดีส่ำเขามันสิเป็นการกดดันเจ้าของ
ครับ กดดันเจ้าของที่สุดแล้วเราเป็นตัวของเรา
แม่นครับ แม่นทั้งนั้น
แล้วเสร็จปุ๊บครับว่า การตั้งเป้าหมายในชีวิตของพี่จุ๋ม
ครับ
เว้าสู่ฟังนะครับเฮาตั้งเป้าหมายชีวิตจั่งใดครับ
เป้าหมายของผมนะครับผมก็แค่ทำทุกวันให้มันได้เป็นวันที่ดีสำหรับตัวเอง
ครับ แล้วก็เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนเหมือนกับเพจเรา
นะครับ ครับผม
เพจเฮาเพจหยังครับ
แมนครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ
ช่อง YouTube
สุริยาชาแนลครับผม
เบอร์โทร
090
090
895 1912 ครับ
895 1912 พี่น้องครับ มีหยังกระโทรมาสอบถามเพิ่นได้พี่น้องเด้อโทรได้ตลอดครับสำหรับมื้อนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ
ได้ครับผม สวัสดีครับ